สวัสดีครับ ผมเสี่ยโต้งฟรีดาวครับ วันนี้มารีวิวรถยนต์ Nissan Almera ปี สองพันสิบสอง เป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ manual นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ เป็นสีขาว นะฮะนี่เลย มีพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะกุญแจรีโมท ไฟตัดหมอกคู่หน้านะไฟหน้าแบบฮาโลเจน นะครับคันนี้สวยแล้วก็สดมากนะฮะล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Emotion R นะฮะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับใหม่แม็กใหม่ยางใหม่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับดิสเบรกหน้า นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าฟิล์มกรองแสงนะครับรอบคัน แล้วก็คิ้วกันสาดรอบคัน พร้อมกับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะฮะอย่างนี้เลย นะครับโอ้สวยมากนะฮะโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทนะฮะค่างวดก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะใครสนใจนะครับ Nissan Almera นะครับคันนี้นะครับก็สามารถนะครับเข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะอ่ะ เข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับผมก็แผงประตูสีดำนะฮะเบาะสีดำนะฮะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานะเครื่องเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ครบเลยนะฮะเลขไมล์แสนสี่นะฮะมีทั้งระบบระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ Airbag คู่นะฮะ ครบเลย คันนี้นะฮะสวยมาก แล้วก็พรมนะครับอ่ารองพื้นเป็นสีแดงนะทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะครับผมเสี่ยโต้งฟรีดาวจัดให้เลยนะฮะ โอเคสวัสดีฮะ